ตะเวนงามยามแลง ลงลับฟ้า ต้องจำลา บะพจาร ความสุขสม ลุงซอนพาย เรือน้อย ลิ้วลอยลม อ่างเก็บน้ำ ตาดไฮสม ดังคำพรรณนา ตะวันลอย คล้อยเลื่อนลอยลงต่ำ ความมืดดำ ยิ่งกว่าดำกฤษณา โอวารี แห่งนี้มีมนตรา ใครได้มา แสนสนุกสุขสมใจ เป็นความสุข ความงาม ธรรมชาติ อันองอาจ แนบจิตพิสมัย อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ชื่อตาดไฮ สุขฤทัย มาเที่ยวชม บะพจาร อยู่ตรงหน้า นั่นแหละเรียก ภูตาดไฮใหญ่ ใครเคยไปแล้วจะสนุกสนาน เรือลำน้อย ลอยไปในสายธาร เมื่อวันวานจนวันนี้มิลืมเลือน ความสุขใจไม่ได้อยู่ที่สินทรัพย์ ความสุขใจ ไม่ให้ใครนับ เอามาเชือดเฉือน เพราะจะเหลือ ไว้แต่บุญกรรมคอยย้ำเตือน ยามลาลง โรงเรือน จากจรไป ไม่มีเลย ทรัพย์สิน เงินทองใดในใต้หล้า ที่จะเอามา แบกเอาบุญไปได้ไฉน มีแต่บุญกุศล ประทับในดวงใจ สุขหรือไทย ให้มาชม ตาดไฮเอ่ย